เหลือแค่ผีเล่ด้านล่างแน่เห็นไหม
เนี่ยครับมันนี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของสวนปันแต่นะเป็นกล่องที่เขาเรียกกล่องอะไรครับพี่
กล่องเลี้ยงแบบมี จุดยึดเกาะข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นยึดเกาะแล้วเดี๋ยวเวลาเราแยกขยายนะครับเราก็ยกตัวนี้ขึ้นใส่รังใหม่ได้เลย
ครับ
โดยไม่ต้องใช้มีดกรีดรังจะไม่ช้ำ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนของน้ำผึ้งเนี่ยนะครับก็
เนี้ยนะ
ครับ
ทำให้ปริมาณน้ำผึ้ง
จะเกาะริม
ในการเกาะข้างบนกับเกาะที่ตรงนี้ในนี้จะได้เยอะกว่า
ครับ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยรองแผ่นพลาสติกเนี่ยไม่ให้เกิดการยุบลงไปในกรณีรังที่ใช้เท่ากระดาษ A4 นะ
ครับ ครับอันนี้เป็นกล่องนี่ ที่ปิดข้างบนเป็นพลาสติกนี่เท่ากับกระดาษ
ใช่ครับใช่ A4
แต่ว่าตัวกล่องนี่อาจจะใหญ่กว่านิดหน่อย นะครับซึ่งอันนี้เป็นสวนปันแต่นะครับเขาทำขึ้นมาคิดค้นขึ้นมานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ นะเป็นนวัตกรรมใหม่
แล้ว อีกลงทุนเรื่องของโรงเรือนนะครับก็คือสามารถวางตากแดดตากฝนเอ้ยตากแดดไม่ได้โทษทีตากฝนได้
อ่ะ ครับ
นะครับแต่ว่าไว้ใต้ร่มเงาในสวนช่วยผสมเกสรอะไรอย่างเงี้ย
สะดวก เนี่ยครับนี่เป็นสวนปันแต่นะครับ
อันนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับที่ไว้เนี่ย
เป็นสวนทุเรียนเนี่ยฮะทุเรียนนี่โอ้เขา
นะครับเนี่ยทุเรียนเต็มเลย
ครับนี่เป็นแหล่งอาหารของเขาเลยครับ เนี่ยฮะนี่สวนปันแต่เขาวางรูปแบบของ สวนผสมผสานนะครับใช้ชันโรงเป็นตัว ผสมเกสรให้กับผลไม้ของเขานะครับเนี่ยตอนนี้เขาวางเป็น
เนี่ยนะครับเต็มหมดเลยนะ
นวัตกรรมใหม่ อันนี้ ในโรงนะครับเป็นโรงที่อยู่ติดกับสวนผลไม้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโรงสำหรับสัมมนาของเขานะครับสวนปันแต่มีอะไรบ้างครับนอกจากว่าขายรังแล้วขายแพร่พันธุ์แล้ว
สัมมนาของเขา
มีสบู่ค่ะ คือแปรรูปมาจากผลิตภัณฑ์จากที่เรามีอยู่วัตถุดิบมีน้ำผึ้งมีชันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำสบู่ค่ะแล้วก็ทำลิปสติกจากขี้ผึ้งด้วย
มี ครับ อ๋อครับนี่เป็นของที่เกี่ยวกับสวยงามนะครับสวนปันแต่เขาทำนะครับเนี่ยดูครับนี่เขา
ทำสวยๆงามๆใช่ค่ะ
test เนี่ยฮะเนี่ยเป็น
<laughs> test
test ลิปสติกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าลูกค้ามาก็เลย test ให้เขาดูค่ะ
ครับโอเคครับนี่ก็มีหลากหลายนะครับสวนปันแต่นะครับโอเคถ้าใคร ผ่านมาที่ควนขนุนนะครับแวะได้นะครับสวนปันแต่ก็เป็นสวนเรียนรู้เกี่ยวกับชันโรงแล้วก็ผึ้งนะครับ